หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองหกวันทรงพระกรุณาให้คณะราษฎรเข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทมีพระราชดำรัสพระราชทานตามที่เจ้าพระยามหิธนบันทึกไว้ว่าเมื่อได้ทรงรับราชสมบัติก็มั่นพระัยว่าเป็นหน้าที่ของพระองค์ที่จะให้คอนสติทิชันแก่สยามประเทศที่จริงได้ทรงศึกษาเรื่องพระธรรมนูญการปกครองมามากและมีความคิดเห็นเหมือนที่คนหนุ่มได้คิดกัน วันที่10ธันวาคมพุทธศักราช2475พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งรชาชอาณาจักรสยามฉบับถาวรณักพระที่นั่งอนันตสมาคมฉันได้คิดรายละเอียดของพิธีนี้มาหลายปีเพราะรู้ดีว่าต้องเกิดขึ้นในรัชกาลของฉันฉันร่างคำประกาศไว้ในใจฉันเป็นเวลานาน,านมาแล้ว